ดูดวงชาวราศีเมษ รูปรสกลิ่นเสียง คนคนนี้มาไม่ดี ครับมาไม่ดียังไง รูปเห็นกันจะจะ ภูตผีปีศาจวิญญาณร้าย เห็นกันจะจะมันมาแล้ว มันมาไม่ดี รสโอ้โห ปากทำไมขมอย่างนี้ ครับ ขมอย่างกระสบ ครับผม โอ้โห มันมาไม่ดี มันมาแล้ว กินนะครับ กินเหม็นเน่า กินไม่ดี นะครับ มันมาแล้วนะครับ กินธูปเทียน ดอกไม้ครับ ผมสวรรค์ชั้นฟ้า กินดอกไม้ กินเทวดา นางฟ้าบนสวรรค์ เสียง เสียงช่างไพเราะอะไรจะขนาดนั้น นะครับ เสียงโหยหวนขนาดนั้น นะครับ เสียงอะไร เสียงไม่ดี ฟังแล้วไม่เป็นสิริมงคล โอ้โห มันมาไม่ดีแล้วช่วงนี้ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษอยู่ให้เป็นนะครับ โลกนี้มันโหดร้าย นะผมรูปรสกลิ่นเสียงเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่จะบอกว่าท่าน กำลังจะเจออะไรกับนะครับสิ่งต่างๆ เพราะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหมอซันเป็นกำลังใจให้กับท่าน โชคชะตาของท่านให้มองการไกลถึงอนาคต ให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเกณฑ์มันเข้ามาแล้ว ลักษณะคนขี้โกง คนให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี คนก็ได้นะ คนก็มีกลิ่นตัวเหมือนกันนะ นับกลิ่นแบบนี้คบไม่ได้ กลิ่นแบบนี้คบได้นะครับ ก็ดูแล้วกัน นะผมเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ไฮเปอร์เพนบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นับ The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาสังเกตในโชคชะตาของท่าน ช่วงที่ดีมันมีอะไรบ้างกินอะไรครับ กินดอกไม้ช่วงที่ดี เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะดูดวงชะตาตัวเอง ก็สังเกตด้วยตัวท่านเองนะ ครับ หมอดูก็บอกได้แค่นี้แหละครับ เพราะฉะนั้นให้ท่านสังเกตก่อนนะผม เทพเทวดาฟ้าดินเขาเข้ามา มันต้องมีสัญญาณ นะผม การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งม้าพยอง มันรู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค การที่ท่านส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย พอมีความสุขแล้วเกิดอะไรขึ้น มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเป็นเรื่องปกติแห่งวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจเรื่องเงินทองมากเกินไป เงินมันก็จำเป็นนั่นแหละ แต่ว่าถ้ามีมากไปก็ระวังจะจุดไฟเผาไปเลยนะครับทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวล เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านนะครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมรับฟังดูดวงชาวราศีเมษต่อกันยาวๆครับ
ชาวราศีเมษในเดือนนี้จะพบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิต เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการปรับตัวความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการฝ่าฟันอุปสรรค และคว้าโอกาสที่เข้ามา ด้านการงาน ในด้านการงานเดือนนี้จะมีความไม่แน่นอนและความท้าทายเข้ามา โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือมีคนพยายามสร้างปัญหาให้คุณในที่ทำงานความระมัดระวังและความรอบคอบจะเป็นสิ่งสำคัญ ควรทำงานอย่างมีสติ และตรวจสอบทุกขั้นตอนอย่างละเอียดเพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด อย่างไรก็ตามในช่วงครึ่งหลังของเดือนสถานการณ์จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคุณอาจได้รับโอกาส ในการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงาน หรือได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และทักษะของคุณนี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและสร้างความประทับใจให้กับผู้บังคับบัญชา สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงครึ่งแรกของเดือน จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำธุรกิจกับภาครัฐ หรือองค์กรขนาดใหญ่คุณอาจได้รับโอกาสในการร่วมมือหรือ ได้รับสัญญาที่สำคัญอย่างไรก็ตามในช่วงครึ่งหลังของเดือน ควรระมัดระวังในการทำธุรกิจ และตรวจสอบเอกสารสัญญาอย่างละเอียดเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทางกฎหมายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้คุณจะมีสถานะทางการเงินที่ดีขึ้น มีโอกาสที่จะได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากหลายช่องทางทั้งจากงานประจำและรายได้เสริมความสามารถในการจัดการการเงินของคุณจะโดดเด่น ทำให้สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายและเพิ่มเงินออมได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกกังวลเล็กน้อยแต่ด้วยความสามารถในการจัดการการเงินของคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้อย่างดีควรระมัดระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้ ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจพิจารณาการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง หรือการเริ่มต้นธุรกิจเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ในอนาคต ด้านการเรียน สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแต่ให้ผลลัพธ์ที่ดีความมุ่งมั่น และความพยายามของคุณจะส่งผลให้ประสบความสำเร็จในการเรียนคุณอาจพบว่าตนเองมีความสนใจและเข้าใจในเนื้อหาการเรียนมากขึ้น โดยเฉพาะในวิชาที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์และการแก้ปัญหา การทำงานเป็นทีมและการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนจะเป็นประโยชน์อย่างมากในเดือนนี้คุณอาจได้รับโอกาสในการนำเสนอผลงานหรือเข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนทักษะและความมั่นใจของคุณ อย่างไรก็ตามควรระวังความเครียดที่อาจเกิดขึ้นจากความกดดันในการเรียนการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ และการหาเวลาพักผ่อน ที่เพียงพอจะช่วยให้คุณรักษาสมดุล และประสบความสำเร็จในการเรียนได้ดียิ่งขึ้น ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกของเดือนคุณอาจพบว่ามีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาหรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ที่จะช่วยเพิ่มยอดขายอย่างมีนัยสำคัญ ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการแก้ปัญหาของคุณจะเป็นจุดแข็งในการดึงดูดลูกค้า และปิดการขายควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและพัฒนากลยุทธ์ทางการตลาดใหม่ๆ เพื่อขยายฐานลูกค้าของคุณ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนแม้ว่ายอดขายอาจชะลอตัวลงเล็กน้อยแต่ยังคงอยู่ในระดับที่น่าพอใจ ควรใช้เวลานี้ในการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานและวางแผนกลยุทธ์สำหรับเดือนถัดไป การให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าและการรักษาคุณภาพของสินค้าหรือบริการ จะช่วยรักษาฐานลูกค้า และสร้างความภักดีต่อแบรนด์ในระยะยาว นอกจากนี้การพิจารณาการขยายช่องทางการขายออนไลน์ หรือการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการดำเนินธุรกิจอาจช่วยเพิ่มยอดขายและประสิทธิภาพในการทำงานของคุณ โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแต่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีเมษความกล้าหาญความมุ่งมั่นและความสามารถในการปรับตัวของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการฝ่าฟันอุปสรรคและคว้าโอกาสที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานการเงินการศึกษาหรือการทำธุรกิจการรักษาสมดุลระหว่างความระมัดระวังและความกล้าที่จะเสี่ยงจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตใช้พลังงานบวก และความมั่นใจของคุณในการสร้างโอกาสใหม่ๆและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในอนาคต ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันคุณและคู่ของคุณจะได้เผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ที่จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในช่วงต้นเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น เนื่องจากความเห็นที่ไม่ตรงกันในเรื่ององค์การใช้จ่ายหรือการวางแผนอนาคตแต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้เรียนรู้ทักษะการสื่อสารและการประนีประนอมการเปิดใจคุยกันอย่างจริงใจ และรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายจะช่วยให้คุณเข้าใจกันมากขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ของคุณกลับมาราบรื่น และหวานชื่นอีกครั้งคุณอาจได้มีโอกาสทำ กิจกรรมร่วมกันเช่นการไปเที่ยวพักผ่อนสุดสัปดาห์หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆด้วยกันสิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างความทรงจำดีๆและเสริมสร้างความผูกพันระหว่างคุณทั้งสอง ในช่วงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังก้าวไปอีกขั้นอาจมีการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันอย่างจริงจังเช่นการวางแผนแต่งงานการซื้อบ้านหรือการมีบุตรสำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว อาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนครอบครัวหรือการลงทุนร่วมกัน คำแนะนำสำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้คือให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ อย่าเก็บความรู้สึกไว้คนเดียวแต่ควรแบ่งปันทั้งความสุข และความกังวลกับคู่ของคุณการให้เวลาคุณภาพแก่กันและกันแม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆในแต่ละวันก็สามารถช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นได้ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีเมษที่โสดเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งโอกาสและการค้นพบตัวเองคุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆเข้ามา ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ และสังสรรค์กับเพื่อนฝูงนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้พบปะผู้คนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกับคุณการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม หรืองานสังสรรค์จะเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนพิเศษ ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจ อาจเป็นการแนะนำจากเพื่อนหรือการพบกัน โดยบังเอิญในที่ทำงาน หรือสถานที่สาธารณะคุณจะรู้สึกตื่นเต้นและมีแรงดึงดูดกับคนคนนี้แต่ก็ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์ ในช่วงปลายเดือนหากคุณกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ คุณอาจรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไปอย่างรวดเร็วแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปให้เวลากับตัวเองในการทำความเข้าใจความรู้สึกของคุณและอีกฝ่ายการสื่อสารอย่างเปิดเผย และตรงไปตรงมาจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณเริ่มต้นอย่างมั่นคง สำหรับคนโสดที่ยังไม่พบคนที่ถูกใจเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาตนเอง และทำความเข้าใจว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ การใช้เวลากับตัวเอง เพื่อทำในสิ่งที่ชอบหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และทำให้คุณพร้อมสำหรับความรักที่จะเข้ามาในอนาคต คำแนะนำสำหรับคนโสดในเดือนนี้คือให้เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ แต่ก็ไม่ควรรีบร้อน จนเกินไปการให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไปจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นว่าคนนี้ใช่สำหรับคุณหรือไม่นอกจากนี้การรักษาสมดุลระหว่างการเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ และการใช้เวลากับตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญ สรุป ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีเมษการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสุขในความรักอย่าลืมว่าความรักที่ดีนั้น เริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อน ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการให้ความสำคัญกับการพัฒนาเติม และการทำความเข้าใจความต้องการของตัวเองจะช่วยให้คุณมีความสุขและพร้อมสำหรับความรักที่แท้จริง